นะครับ มื้อนี้ก็จะพานะครับมาเบิ่งสมาชิกในคอกนะครับ ตอนนี้จะมาอัปเดตนะครับ สมาชิกในคอกนะครับ ว่ามีจักตัวแล้วนะครับ แล้วก็ลูกตัวใดท้องตัวใดอยู่นะครับ ผมไปแม่แรกนะครับเขาจะพาไปเบิ่งนะครับแม่พารวยนะครับ แม่แรกแม่ใหญ่ของคอกนะครับ การพัฒนานะครับ ผมไปเบิ่งกัน นี่นะครับ แม่พารวยนะครับผมความสูงอายุประมาณ130นะครับนะครับ130นะครับ เป็นแม่สายอีสานบ้านธรรมดานะครับผมตอนนี้นะครับ สถานะเพิ่นตอนนี้ก็ท้องนะครับท้องเจ้าเหรียญทองอยู่นะครับ ผมตอนนี้ก็อยู่ประมาณ7-8 เดือนนะครับ8 เดือนกว่านะครับ ผมนี่ครับ8 เดือนกว่านะครับของเจ้าเหรียญทองนะครับ มีใบมีหยังนะครับ ผมตอนนี้นะครับแม่พารวยนะครับเบิ้งนะครับ ลักษณะนะครับก็เป็นแม่กล้วยบ้านๆนะครับ สายอีสานนะครับอ่างๆนะครับเอามาพัฒนาเอานะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นได้ลูกจากตัวแล้วนะครับ ไป นี่นะครับ ลูกไส้เพิ่นนะครับ อันนี้จะเป็นลูกไส้ตัวที่สองนะครับ ที่มาอยู่คอกนะครับเดี๋ยวส่วนตัวแรกเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวที่สองก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นลูกไส้ไข่มุกขาวนะครับนะครับ ลูกไส้ไข่มุกขาวนะครับชื่อว่านะครับเจ้าเพชรนะครับ ตอนนี้ก็อายุก็9 เดือนที่เขา10 เดือนนะครับ9 เดือน10 เดือนนะครับ ผมเป็นลูกไส้ไข่มุกขาวนะครับ นี่นะครับผมอัตลักษณ์แข้งขาใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่นะครับนี่นะครับ เป็นสายพัฒนาตัวแรกนะครับ ของแม่พารวยนะครับนี่ลูกแม่พารวยนะครับ ผมนี่นะครับนี่นะครับลูกแข้งขานะครับนี่ครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งลูกไส้ใหญ่เพิ่นนะครับ เป็นลูกไส้ใหญ่เพิ่นนะครับนี่ทองคำนะครับ เป็นลูกติดแม่มานะครับนี่นะครับ ลูกติดแม่มานะครับเบิ่งนะครับ อันนี้ก็2 ปีกว่าแล้วนะครับนี่ครับทองคำนะครับ2 ปีกว่าแล้วนะครับ เป็นพอข้วยบานๆนะครับ พอเพิ่นเป็นพอข้วยบานๆนะครับยังที่นำเขามาที่แรกๆนะครับนี่ครับทองคำนี่นะ มือกล้องไงยัง อ้อมนะครับมือกล้อง แล้วทองคำนะครับใบ2 ปีกว่านะครับผม ทองคำนะครับใบ2 ปีกว่านะครับ นี่นะครับเบิ่งนะครับ เบิ่งทาง เล็บหนานะใหญ่นะครับ กินเก่งนะครับ กินเก่งนะครับ ใครอยากได้ไป คุ้มฝูงนะครับอยากได้ไปเป็นพ่อคุ้มฝูงจับสัตว์จับหยังนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับ ทองคำนะครับ ตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพามา ชมนะครับนี่นะครับแม่ ใบยกนะครับ ที่ตอนนั้นนำของมานะครับนี่นะครับ ความสูงมันก็อยู่ประมาณนะครับ แม่ใบยกนะครับความสูงอยู่ประมาณ135 36ได้อยู่นะครับนี่นะครับบวกลบนะครับ นี่ครับแม่ใบยก เป็นแม่ที่ ค่อนข้างที่จะทรงลูกอยู่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับแม่ใบยก ดูนะครับอัตลักษณ์ เป็นนะครับ กำลังกินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งลูกเพิ่นนะครับลูกตัวแรกนะครับ เพิ่นให้ ลูกสาว2 ตัวซ้อนนะครับที่มาอยู่นี่นะครับสำหรับแม่ใบยกนะครับ พาไปเบิ่งตัวลูก ตัวแรกของแม่ใบยกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นลูกสาวนะครับ นี่ครับพ่อเพิ่นเป็นกล้วยมีสายนะครับอยู่บ้านหนองน้ำเข้มนะครับ นี่นะครับ ปีตอนนี้ได้อายุเพิ่นได้ปี5 เดือนนะครับเบิ่งนะครับ เบิ่งตัวกันนะครับ เด็กตื่นนะครับ นี่ครับไปแล้วครับเป็นลูกสาวนะครับ เบิ่งนะครับเทียบกันกับ ทองคำนะครับ ทองคำ2 ปีนะครับ ส่วน องยกนี่ปี5 เดือนนะครับผม ออกกล้องลูกออกกล้องนี้นะครับ นี่นะครับ คือความยาวนะครับ ความยาวของแม่นะครับเป็นผู้ใดความใหญ่ของพ่อนะครับผม สำหรับลูก ของแม่ใบยกนะครับ เบิ่งแม่ที่ทรงลูกนะครับผมเบิ่งนะครับ อันนี้แม่เพิ่นนะครับ แม่ใบยก นะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ลูกตัวที่2ของแม่ใบยกนะครับ ที่เป็นลูกของเพชรลำโขงนะครับ สูงเหมือนกันนะครับไปเบิ่งกันนะครับ นี่นะครับ ลูกสาวของเพชรลำโขงนะครับ ไม่เดือนกว่านะครับ จุดเด่นเพิ่นก็คือความสูงนะครับ สูงมาแต่น้อยเลยนะครับ ผมนี่มีสายนะครับ ลูกสาวของเพชรลำโขงนะครับไปเบิ่งพัฒนาการนะครับ เพราะว่ากันใหญ่นะครับ บวกแม่นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะทรงลูกอยู่นะครับแม่ นะครับจะไปเบิ่งกันนะครับ ว่าเพิ่นจะไปได้ ปานใดนะครับ ผมนี่ครับ ความสูงแรกเกิด80นะครับตอนเพิ่นเกิดใหม่ๆก็80เซนนะครับ ตอนนี้น่าจะ90นะครับคิดว่านะครับ น่าจะ90ได้อยู่นะครับสำหรับ ลูกสาวเพชรลำโขงนะครับ นี่ครับ เหมือนกันนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ต่อไปให้เบิ่งอีกนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ฝากนะครับ คอกควายนะครับ พ่อถาวรนะครับบ้านดงเจริญนะครับ ใบนะครับสำหรับผู้ที่ไปผ่านไปผ่านมานะครับก็คอกกระตั้งอยู่นะครับ บ้านดงเจริญนะครับตำบลโคกสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ คอกพ่อถาวรนะครับ พ่อถาวรฟาร์มนะครับผมนะครับเบอร์โทรก็095นะครับ186นะครับ2111นะครับผม ฝากพี่น้อง ที่จะเบิ่งควายนะครับ สายพัฒนานะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับนะครับ อันตันเลยปะ ความสูงมาก่อน